สวัสดีค่ะ FC วันนี้ก็เป็นบรรยากาศสดๆที่นี่ศาลปู่ตากระดูกผีไหโบราณ FC
เยอะ พวกกลุ่มเขาพวกคนสุรินทร์ทีวี
ตอนนี้เขาก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
สุรินทร์ทีวีแล้วก็
ทำบันไดให้ปู่ตา
หัดไทยแล้วก็หลายคน
เพราะว่าท่าน ได้ไปบอกอาจารย์วันงวดที่แล้ว ว่าให้มาเอาเลขมาช่วยทำบันไดให้ปู่หน่อย
น้องแมวก็ เมื่อวานก็เลี้ยวเปล่าทิ้ง
นะคะ งวดนี้ FC มีสัญญาณที่ดีนะคะ ปู่บอกอาจารย์วันว่างวดนี้อยากกินไก่ย่าง FC เอจะตีเลขฝันหรือเปล่านะคะ FC เพราะว่างวดที่ผ่านมาบอกว่าให้เอาน้ำแดงมาถวาย1แพ็คก็12ขวด เลขออก 21 นะคะ เลขท้าย2ตัว FC ไก่ย่างจะตีความหมายว่ายังไง วันนี้นะคะก็ชาวบ้านนะคะที่
เก้า
มา
เพราะว่า
ร่วมกันทำบันไดตรงนี้ FC เขาบอกว่า จุดธูปขอเลขเพื่อนบ้าน
อย่าไปยอมเข้าเลย
FC
ไม่เคยเข้าเลย
จุดธูปขอเลขเพื่อนบ้าน
จับยอง
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะร้อยซับกำลังจุดธูปขอพรอยู่ FC
โอ้ยายน้อยนี่ทำเก่ง
อ้าว ทำไมธูปล้ม
ทูบล้มแล้ว
ฮะ
เป็นเล่พาบอในจอบโบราณเย็น
ธูปล้ม ธูปอะไรเลขอะไรที่เขาจุดกัน
เลข 531
531
เก่ง
ล้มแล้ว
ผู้หญิงบ้านนี้เก่งทุกคนเนาะ
เนาะ
อืม
531
เจอคนเดียวเลยเก่ง
531 ที่นำไปเสี่ยง
เดี๋ยวทำเสร็จแล้วจะพากันไปลอยน้ำ
นำไปต่างประเทศได้เนาะเย็นนี้เนาะ อืม
531
ไอ้
<laughs> ไปต่างประเทศ
เอาตรงนี้ออกเลย
ขอเลขเพื่อนบ้านค่ะ
ได้เลย
FC
น้าทำเป็นอปีกรไหม
ยายแปม
นี่ไงสองก้อน
ยายแปมบอกว่าถ้าอิฐไม่พอบอกยายแปม
เออนาจี
แกตามส้มตำอยู่
3113เหมือนเลขที่วัวให้วันนั้นเลยอ่ะ
นี่ไง
วัวขึ้นรถอ่ะ
เหลือ
กี่อัน
สองอัน
นะคะ FC
กี่ก้อนแม่
สาม ก้อน
สอง
ตรงนี้ก็จะเป็น
สาม ก็หนึ่ง
สองก้อนเนี่ย
หนึ่งสองสามก็สามก้อน
อะไรตรงนี้
สามที่ไหนแก
เป็นไหไหม
ข้างบนด้วยไง
ไหนไม่รู้
ไม่ใช่
ตรงไหน
เนี่ยตรงนี้เป็นไหไหม
ตรงในกระมัง
ที่มี
สี่ก้อน
บอก
ผ้า
แต่โยมมาสามปี
เป็นไหเขาว่าไห
ห้าอันห้าอันรับเลย
โบราณกระดูกไหโบราณไม่ใช่เหรอ
เอามาทำไมห้าอัน
เป็นไหเนาะ
อืม
ตรงนั้นก็จะมีทั้งไหและกระดูก FC
ไม่ข้างล่างเราเทปูนเอาไงเราปักเอาไง
นี่ไงคุณจะไม่วางนี่หนึ่งนี่สอง
ไม่วางก็เทปูน
นี่สามเหรอ
เทปูนเอา
นี่เทแบบนี้แหละ
ถ้ามาตรงนี้นะคะ
นี่สี่เออนี่
เราเทแบบนี้แหละ
FC ก็จุดธูป9 ดอกนะคะ
ลองดูเดี๋ยว
จุดเทียน
จุดเทียน
มีเทียนไหมหรือไม่ไม่จุดแต่ธูป
อย่ามาเถียงช่าง
หนึ่ง
อย่างเดียวจุด
หญิงนะ
สองหนึ่ง
เทียนเล่มเก่าบ่
เทียนก็จุดแล้วแต่ว่า
สอง
มาเถียงช่างหญิงนะ
เมื่อกี้ลม
ลมแรงเพราะกลางที่มันลมแรง
แรงค่ะ
อาจารย์แมว
อยู่นะ
เอาเฮียน
เก่งเลย
เห็นไหม เห็นนี่ป่ะ
เอ้ทำเห็นเราปีการเนี่ยเออแต่โยมมาพอดีนี่เองกูแสดงแต่เองบ้านไงแน่บ้านแน่นอนเลยไงเนี่ย เออ
มีใครฝันอะไรไหมคะ
ไม่ใช่ลูกหมาแล้ว
มีคนมาทำตรงนี้มีใครฝันไหม หรือว่ารอเสร็จก่อน
ได้รอเสร็จก่อนเราทำพิธีอีกทีหนึ่ง
แล้วเราทำ พิธีเส้น
เราให้เสร็จบันไดก่อน
วันไหนเรา เดี๋ยวเราคุยกันวันไหนเราจะไหว้แล้วก็มาทำพิธีอีกทีหนึ่งเนาะ วันหาวันดีๆเนาะ
อาจารย์วันสวัสดีค่ะ
จ้า
ฝันอะไรบ้างไหมคะ ปู่อยากได้แบบไหน รูปทรงของบันได
อยากได้ด้านซ้ายค่ะก็คุยกับพี่น้องชาวบ้านแล้วว่าเราจะเอาด้านไหนดีระหว่างกึ่งกลางกับซ้าย ต่อเนื่องจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานถ้าเราเอาตรงกลางพื้นที่การไหว้การอะไรมันจะลดน้อยลง เพราะว่า ถ้าเรามาไหว้มากราบสักการะท่านก็อย่างน้อยๆให้เหลือพื้นที่ให้ชาวบ้านได้ปูสาดปูเสื่อหรือว่านั่งกราบอย่างสะดวกนิดนึง ก็เลยคุยกับชาวบ้านปรึกษาหารือกันเลยตัดสินใจเอาด้านซ้ายของศาลท่านนะคะ แต่ก็คือด้านขวามือของท่านลง ท่านค่อนข้าง ถนัดขวา เพราะว่าสังเกตจากในความฝันท่านสักไม้กระเท้าด้วยมือขวา อาจารย์วันก็เลยคุยกับน้าน้อยคนที่เขา ได้โชคได้ลาภนิดหน่อยแล้วก็ได้บ่อยๆกว่าคนอื่นเขาก็เลยตัดสินใจว่าโอเคอาจารย์งั้นก็เอาด้านเดิมมุมเดิมที่เดิมก็คือด้านขวาของคุณตา
อืม
ให้ท่านได้ลงขึ้นลงได้สะดวกสบายง่าย
ค่ะ แล้วอาจารย์วัน หลังจากที่ท่านไปบอกงวดที่ผ่านมาก็คือให้มาแก้บน ท่านไปหาอีกไหมคะ ได้พูดคุยกับท่านอีกไหม
ก็ ยังค่ะ ยังไม่มีการสื่อสารอะไรกันเกิดขึ้นแต่ว่าก็รอดูก่อนเพราะว่ามันก็เหลืออีกหลายวันเนาะ
ก็รอดูลูกหลาน
พูดถึงว่าลอตเตอรี่มันก็ยังเหลืออีกหลายวัน
ค่ะ เมื่อกี้มีคนเขาจุด ธูปขอเพื่อนบ้าน 531
อันนี้คือชาวบ้านมองเห็นเลย
ทำไมถึง ตรงใจกับ เลขที่เราเห็นวัวขึ้นรถ
อันนั้นคือ 731แต่5331นี่คือชาวบ้านเขาจุดในการขอเริ่มต้นซึ่งตอนนั้นอาจารย์ก็นั่งทานอาหารอยู่พอดีเนาะเขาก็ได้ยินเขาฮือฮาฮือฮากันว่าอู้ตาให้เลขนี้หรือเปล่า
มอเตอร์ไซค์อาจารย์วัน อ๋อ ค่ะ
เขาก็เลย
อ๋อ
ว่าเออเลขนี้เลขนี้ ก็บางคนก็มาจุดแล้วก็คือช่วยไม่ใช่ว่า อะไรหรอกคือขอโอกาสขอไปเลยในตัวอย่างนี้ใครอยากจะมาจุดขออะไรก็คือขอได้เพราะว่าเป็นสถานที่สาธารณะ
ค่ะ อืม
คือเราใช้สถานที่แห่งนี้ร่วมกันมานานหลายปีแล้วค่ะ
ค่ะ
3-4 ปีได้
นะคะ ตอนนี้ก็ ยังรอความฝันอาจารย์วัน แล้วก็ยังรอการทำบันไดให้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาประกอบพิธีนะคะ เข้าทรง ขอตัวเลขต่อ
ค่ะถ้าชาวบ้านสะดวกใจแล้วก็ทุกคนพร้อมไปกันเห็นพ้องต้องกันเราก็อาจจะมีการขออีก
ค่ะ FC ตอนนี้ รออาจารย์วันอยู่นะคะ ฝากถึง FC นะคะ ที่ติดตามอาจารย์วันอยู่ตอนนี้ ส่งท้ายปี
ก็ปีใหม่แล้วเนาะก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่านอายุมั่นขวัญยืนแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
ค่ะ
นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนมีอาชีพอะไรก็ขอให้ลุล่วงโดยดี
ค่ะ
เพราะว่างวดหน้ามันก็ ปีใหม่พอดีก็ถือโอกาสนะเวลานี้เป็นเรื่องงามยามดีอวยพรให้นะคะ
ค่ะ
ฝากถึงสำหรับ FC ทุกท่านที่เคยได้ตัวเลขมหัศจรรย์ไปแล้วก็ไปหมุนเวียนเป็นเงินเป็นทองอะไรมาก็ขอให้ท่าน มีรวมพลังจิตศรัทธาเข้าวัดเข้าวาทำบุญหรือว่าแล้วแต่ความสะดวกของ FC ทุกท่านนะคะ อันนี้อาจารย์ไม่บังคับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะ
อาจารย์จะไม่ อะไรมากมายคือ มันเป็นความสุขของทุกคนของแบบนี้มีเข้ามีไม่เข้ามีถูกแล้วก็ไม่ถูกเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ค่ะ
ขอให้ใช้ชีวิตอย่างมีสติ ทำอาชีพอะไรก็ขอให้ลุล่วง
ค่ะ
กับอาชีพหน้าที่การงานนั้นๆเจริญขึ้นเจริญขึ้นนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะอาจารย์วันให้กำลังใจ
ขอบคุณค่ะ
FC วันนี้ก็มาเห็นบรรยากาศสดๆที่นี่ค่ะ FC นะคะ
ฝันหรือยัง
ก็เมื่อสักครู่เราได้เลขธูปไป FC เดี๋ยวเราติดตามนะคะถ้าอาจารย์วันฝันเอจะไม่พลาดเลย FC เพราะว่า งวดนี้อาจารย์วันนะคะ
ใช่ไปไหนหมด
อยากจะให้ FC
โอ้นี่ตรงนี้ไม่ใช่บอกโอ้ยตายละ
ได้โชค ส่งท้ายปี นะคะ
ตรงนี้ไม่ใช่บอกดิ
ที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเอ
ไปเลี้ยงสวายแล้ว
ไม่ใช่ไปตัดอ้อย
ตอนนี้นะคะ FC ขอบคุณนะคะที่ติดตามคนมีฝัน
ชายก็เป็นทำนา
เดี๋ยวแอดจะ
หน้า
เกาะติดกับ
หลัง
ปู่กระดูกผีไหโบราณตรงนี้ FC เราจะได้ตัวเลขนะคะงวดวันที่2มกราคม 2568 นี้นะคะสวัสดีค่ะ FC